สวัสดีครับมาพบกับผม Arjak90 ครับผมพุกเก้านิ้วครับผม หลานชาย วันนี้จะมา ให้ดูพระเครื่องนะครับพระพื้นที่ ฝั่งธนเรานะครับสายเหนียวเหมือนกัน นะครับก็จะมี พระพื้นบ้านนะครับก็จะมีพวกอาจารย์คึ้มนะครับคลองสวนมีอะไรอย่างเงี้ย พระพื้นบ้านบ้านเรา
จันนาคสแกงาม
มีอาจารย์นาควัดแกงามนะครับก็พระหัวบือก็มีพระตาบุญโยนะปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูอาจารย์นาคกันนะครับทั้ง เหรียญเสมาแล้วก็ตะกรุดนะครับ ตะกรุดอยู่ที่คอผมนะครับตะกรุดเป็นของพ่อผมนะครับ ตะกรุดใบลานนะครับอันนี้เคลือบลักมาแล้วนะครับจริงๆจะเป็นด้ายสีขาวนะครับข้างในที่พันอยู่นะครับไม่ใช่ไนล่อนนะครับเป็นด้าย เดี๋ยวดูรีวิวจากน้องผม
โกจันนาครัตนโควัดสแกงามหายาก ส่วนมากคนพื้นที่มี คนนามสกุลดังๆอ่ะมี สร้างน้อยมาก และมีปลอมด้วยนะ มีลูกศิษย์วัดไปทำปลอมกับหลวงตาอะไรสักอย่างอยู่แหละ ใครมีนะจริงๆ ส่วนมากเขาจะห่วงแหนหมดคนพื้นที่ พี่
สำหรับดอกนี้นะครับเพิ่มเติมดอกนี้เป็นของผู้ใหญ่ ไม่บอกชื่อกันแต่เป็นผู้ใหญ่ที่พื้นที่นะครับก็แลกกับพ่อผมมาสมัยก่อนท่านดูพระด้วยกัน ก็ถูกใจคุยถูกคอก็แลกกันไป นะครับก็ดอกนี้ผมก็ติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับดอกเดียวติดรถไว้นะครับก็แค่ถลอกครับ ก็ไม่เคยเจ็บหนักนะครับกับเรื่องรถนะครับอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับ
คนหน้าวัดเขาเคยเอาไปลองกันนะครับใส่ปากปลาช่อนแล้วฟัน ไม่เข้าครับเด้ง ไม่เชื่อลองถามคนหน้าวัดดูได้ ข่าวนี้ดังจะได้
ดอกเดียวครับแล้วเดี๋ยวมาดูนี่ครับเหรียญกระไหลทองจันนาคครับ
นี่ครับ เหรียญจันนาคปี07รุ่นแรก อันนี้บล็อกแรกนะครับมีบล็อก2ด้วยแต่เขาไม่ค่อยนิยมบล็อก2ส่วนมากจะเล่นแต่บล็อกแรกราคาไม่แพงประสบการณ์ดีเมตตามหานิยม
ขอดูข้างหลังหน่อย
ค้าขายนี่ครับ
นี่แหละครับยันห้านะครับข้างหลัง
ปี07ครับกระไหลทอง เนื้อเงินหายากมากเห็นเขาบอกสร้างหลักสิบเหรียญ
อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคานะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องพุทธคุณล้วนๆนะมาคลิปนี้ก็อยากบอกว่าพวกเราเด็กแกงามนะครับ
ครับ ครับ
มีไว้อุ่นใจครับ
ครับผมคนที่
ขึ้นเหนือล่องใต้ครับปลอดภัยนะครับ
บ้านเกิดอยู่แกงงามก็ต้องแขวนพระแกงาม
ไม่ได้ว่าสายนักเลงนะแต่ว่าไปไหนปลอดภัยนะครับเน้นเรื่องอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับแคล้วคลาดปลอดภัยสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับ 790 สวัสดีครับ
ครับ